การเดินทาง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  ไม่มีวันสิ้นสุดไม่มีการเดินทางที่ไหนมีการเดินทางที่ไหนมีการเดินทางที่ไหนมีเพียงใจหนึ่งมีเพียงใจหนึ่งถ้าเราไม่อยู่ถ้าเราไม่อยู่ถ้าเราไม่อยู่ มันเป็นความสืบเนื่องต่อกัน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 
สารโปรดทราบที่นี่สถานีบางปะอินที่นี่สถานีบางปะอิน ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบางปะอิน
ความพยายามมีอยู่ ความต้องการที่จะมีอยู่ ตัวตนตัวตนตัวตน เป็นเพียงความเข้าใจผิดความต้องการมีตัวตนเป็นเพียงความเข้าใจ ทำให้การเดินทางไม่สิ้นสุด ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดล้วนตั้งอยู่บนความว่างเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นองค์ประกอบของธาตุ ความสามารถ ปรากฏอยู่ในพันธุกรรมในพันธุกรรมในพันธุกรรม ในเซลล์หนึ่งเซลล์เซลล์ มีอะตอม ในอะตอม มีนิวเคลียส ลงลึกลงลึกลงไปใต้ความหมุนวนของนิวเคลียส มันว่างเปล่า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  ผมรู้สึกเหมือนผมกำลังถูกหลอกใช้ ให้พยายามที่จะมีชีวิต พยายามแสดงออกซึ่งอัตลักษณ์เป็นตัวตนของผม เพื่อที่จะมีอยู่ที่จะมีอยู่ที่จะมีอยู่ ต่อไปต่อไปต่อไป การเดินทางของผมยังไม่จบลงง่ายๆ ผมยังลามันไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆไม่ได้ ทุกสิ่งสอดคล้องประสานกัน ราวกับวงออเคสตรา ผมหมายถึงในจักรวาล ทุกสิ่งสอดคล้องประสานกัน ราวกับวงออเคสตรา คุณอยากร่วมร้องประสานไปด้วยหรือเปล่าด้วยเสียงของคุณ กับ The Universe Orchestra นี้ เงี่ยหูฟังเสียงธรรมชาติให้ได้ยิน โลกมีจังหวะของมันอยู่ คุณมีจังหวะของคุณอยู่ ผมมีจังหวะของผมอยู่ เล่นในแบบของตัวเอง บรรเลงออกมาจากใจ ลุกไหม้แผดเผา ผมอยากจะจบการเดินทางนี้ให้เร็วที่สุด ผมไม่ต้องการที่จะเดินทางต่อไปอีกแล้ว มันน่าเบื่อสิ่งนี้ แค่หายใจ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 ก็เป็นทุกข์ คุณน่าจะรู้ มันไม่มีอะไรหรอกนะ มันไม่มีอะไรจริงๆจริงๆจริงๆ